ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกท่านช่วงแลงๆครับ วันนี้พาขึ้นมาอัปเดต ต้นเงาะนะครับที่ผมปลูกไป ผ่านมาได้แล้วปีหนึ่งครับนี่ต้นใหญ่ส่ำนี้แหละนะครับ <laughs> ก็ ผมปลูกนะครับ วันที่3มิถุนายนนะครับ ปี67ครับ นี่ก็มื้อนี้ก็วันที่5ครับ5มิถุนายนปี68นะครับผ่านมาแล้ว ปีหนึ่งนะครับกับอีก2มื้อนะครับมาเบิ่งความ เติบโตนะครับ ใหญ่ขึ้นมาส่ำใดนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับนี่ ช่วงปีแรกๆอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าอาจจะ บ่ใหญ่ปานใดนะครับ นี่ครับแต่ว่าถ้าเข้าสู่ปีที่2ที่3นะครับเขาจะเริ่มใหญ่เร็วนะครับแตกกิ่งก้านสาขา ไปเร็วนะครับ ช่วงนี้ผมก็ บ่ค่อยได้ใส่ฝุ่นปานใดครับนะบ่ค่อยได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยปานใดนะครับ ก็เลยต้นก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าน้ำผมก็บ่ให้ขาดนะครับ นี่ น้ำบ่ให้ขาด ลักษณะนี้คือรอดแล้วนะครับก็ บ่ตายครับ เงาะเป็นพืชที่ทนพอสมควรครับขอแค่ว่าระบบน้ำเขา ต้องดีแหน่จักหน่อยครับนะระบบน้ำต้องให้ดีนะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับการปลูกแรกๆก็ ขุดหลุมนะครับให้กว้างจักหน่อย นะครับ50คูณ50ก็ได้ครับลึกก็ประมาณ50ก็ได้ครับ50เซนนะครับ แล้วก็หาพวก <coughs> ฟางหรือว่า ดินปลูกนะครับรองก้นหลุมจักหน่อยแล้วก็ เอาต้นพันธุ์ลงปลูกนะครับ กบ แล้วก็กบรอบบริเวณโคนต้นด้วย พวกเศษวัชพืชต่างๆนะครับเศษหญ้าเศษ วัชพืชนะครับเนี่ยแบบนี้ครับที่เราตัดแล้วเราก็เอากบรอบบริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มอยู่ตลอดนะครับ พวกหญ้าต่างๆเนี่ยนะครับ จะช่วยรักษาความชื้นของหน้าดินได้หลายนะครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งครับ นี่แล้วก็รดน้ำให้สม่ำเสมอครับ อย่าให้ขาดน้ำนะครับเขาก็แตกยอด ขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ ถ้ารากเขาเดินดีแล้วเขาจะแตกยอดไปเองนะครับ นี่ครับ ซึ่งต่อไปนี้นะครับผมก็ อาจจะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเบิ่งว่า เข้าสู่ปีที่2ที่3เขาจะใหญ่เร็วบ่นะครับ อันนี้คือปลูกปีแรกอาจจะบ่การเจริญเติบโตอาจจะบ่ปานใดครับนี่ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละท่านนะครับถ้าดูแลดีใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยดี ก็อาจจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เจริญเติบโตเร็วนะครับ ในช่วงปีแรกนะครับการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็ใส่สูตรเสมอครับนะใส่สูตรเสมอ โดยการโรยรอบบริเวณโคนต้นนะครับ ใส่ในอัตราครึ่งกิโลถึง1กิโลนะครับประมาณนี้อาจจะบ่ถึง1กิโลหรอกครับนี่เอาแบ่งใส่ ปีหนึ่งอาจจะใส่อยู่ 4 เทื่อนะครับ 3 เทื่อหรือ 4 เทื่อนะครับ 3 เดือน 3 เดือนเทื่อหนึ่งหรือ 4 เดือนเทื่อหนึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ย แล้วก็สามารถใส่ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ได้ครับ พวกปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะครับ ใส่ได้ นี่ ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ปีหนึ่งกับอีก 2 มื้อครับ นี่ ใหญ่ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็บ่ตายนะครับ บ่ตาย บ่ตายครับ นี่ เฮาก็ได้ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นเงาะนะครับ ปลูกง่ายๆครับ บ่ได้ปลูกยากนะครับ ผู้ใดบ่รู้วิธีปลูกนะครับ ลองย้อนไปเบิ่งคลิปที่ผมปลูกก็ได้ครับ วันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ปี 67 ที่ผมปลูกต้นนี้นะครับ นี่ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ต่อไปนี่ก็คือวิธีการดูแลรักษาของเฮานะครับ ว่าเฮาสิดูแลเขาดีขนาดใดนะครับ ซึ่งต้นเงาะก็บ่ได้มีวิธีการดูแลยากนะครับ ขอแค่ว่าระบบน้ำต้องดีนะครับ ระบบน้ำให้ดี รดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เขาก็แตกยอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ประมาณ 3 ปีก็เห็นผลแล้วครับ นี่ ออกหมากออกผลคือต้นที่ปลูกไปก่อนนี่นะครับ นี่ ซุมนี่ก็ 3 ปีก็ออกหมากออกผลแล้วครับ นี่ นี่ ช่วงนี้ก็กำลังลูกกำลังใหญ่นะครับ ผลกำลังใหญ่ นี่ครับ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ